สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำเมนูน้ำกระเจี๊ยบกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ก็จะมีกระเจี๊ยบแห้ง เกลือป่น น้ำตาลทรายแดง น้ำเปล่า เจ็ด ลิตร ขวดขนาด สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เดี๋ยวเราไปดูอัตราส่วนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะเปิดเตาต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ ระหว่างรอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะนำกระเจี๊ยบมาล้างน้ำก่อนค่ะ เราจะล้างเศษฝุ่นที่ติดกับกระเจี๊ยบออกไปให้หมดก่อนนะคะ พอล้างเศษฝุ่นออกไปแล้วนะคะ เราก็จะมาพักในตะแกรงก่อนค่ะ แล้วก็สะเด็ดน้ำทิ้งไว้ให้แห้งนะคะ แล้วก็รอจนน้ำเดือด เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่กระเจี๊ยบลงไปเลยค่ะ เราจะต้มทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ เราก็ต้มน้ำกระเจี๊ยบจนครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เราก็จะได้น้ำกระเจี๊ยบที่สีเข้มขึ้นนะคะ ดอกกระเจี๊ยบก็จะสีซีดลงค่ะ แบบนี้ก็ใช้ได้ ต่อไปเราจะนำมากรองกันเลยค่ะ คุณผู้ชมก็เตรียมผ้าขาวบางนะคะ เราจะนำน้ำกระเจี๊ยบมากรองผ่านผ้าขาวบางทั้งหมดเลยค่ะ เราก็จะกรองจนหมดเลยนะคะ พอเรากรองน้ำกระเจี๊ยบเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเปิดเตาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราจะต้มแค่พอเดือดนะคะ พอน้ำกระเจี๊ยบเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปเลยค่ะ จากนั้นตามด้วยเกลือป่น เราจะคนให้น้ำตาลทรายละลายด้วยนะคะ พอน้ำตาลทรายละลายดีแล้วเราก็จะปิดเตาเลยค่ะ จากนั้นเราจะทิ้งไว้ให้อุ่นนะคะ เดี๋ยวเรานำน้ำกระเจี๊ยบมากรอกใส่ขวดกันค่ะ ตอนนี้เราก็ทิ้งน้ำกระเจี๊ยบไว้จนอุ่นแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมากรอกใส่ขวดกันเลยค่ะ เราใช้กรวยนะคะ เพื่อให้กรอกง่ายขึ้นค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดฝานะคะ เราก็จะกรอกขวดที่เหลือจนหมดเลยนะคะ ค่ะนี่ก็เสร็จแล้วค่ะ เมนูน้ำกระเจี๊ยบ เป็นเมนูสร้างความสดชื่นเหมาะสำหรับหน้าร้อนนี้ค่ะ คุณผู้ชมลองทำติดตู้เย็นไว้นะคะ ก็สามารถทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ ลองทำดูค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะรับการแจ้งเตือนเมื่อคลิปมาใหม่ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ